สวัสดีค่ะ พบกันในรายการเจาะประเด็นข่าว สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา วันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาปทุมยานมุนีวัดบึง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา พระเทพศรีมาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสวัดบึง เป็นประธานในพิธีถวายทุนการศึกษา แด่พระภิกษุสามเณรผู้สอบบาลีสนามหลวงได้เปรียญธรรมสามประโยค ถึงเปรียญธรรมหกประโยค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีท่านชยนันท์แสงทอง วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้กล่าวรายงานโครงการสนับสนุนศาสนทายาทสืบสานและเผยแผ่พระพุทธศาสนาภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกรมการศาสนาขอความเมตตานุเคราะห์แม่กองบาลีสนามหลวงพิจารณาคัดเลือก พระภิกษุหรือสามเณรที่สอบบาลีสนามหลวงได้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เปรียญธรรมสามประโยค ถึงเปรียญธรรมแปดประโยค ในส่วนภูมิภาคจำนวน ห้าร้อย รูป ถวายทุนการศึกษารูปละ ห้าพัน บาท สำหรับพระภิกษุสามเณรที่กำลังศึกษาในสำนักเรียนพระปริยัติธรรม แผนกบาลี เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าพาหนะเดินทาง ค่าภัตตาหาร ค่าตำราเรียน และอุปกรณ์การศึกษา จังหวัดนครราชสีมา มีพระภิกษุสามเณรเข้ารับทุนการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด รูป ดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง สามเณรปฏิภาณตันติเมธากุล เปรียญธรรมสามประโยค สังกัดวัดพายัพ อำเภอเมืองนครราชสีมา ลำดับที่สอง สามเณรอักษบดินทร์กันโพ เปรียญธรรมสามประโยค สังกัดวัดพายัพ อำเภอเมืองนครราชสีมา ลำดับที่สาม สามเณรวรวิทย์สุขสะอาด เปรียญธรรมสี่ประโยค สังกัดวัดบึง อำเภอเมืองนครราชสีมา ลำดับที่สี่ สามเณรรชานนท์ ขวัญหมั่น เปรียญธรรมสี่ประโยค สังกัดวัดสะแก อำเภอเมืองนครราชสีมา ลำดับที่ห้า สามเณรทักษิณ เข็มมี เปรียญธรรมสี่ประโยค สังกัดวัดสะแก อำเภอเมืองนครราชสีมา ลำดับที่หก สามเณรสิริวัฒน์ ศรีวงศ์ เปรียญธรรมสี่ประโยค สังกัดวัดสะแก อำเภอเมืองนครราชสีมา ลำดับที่เจ็ด พระมหาคมกฤษ กิติเมธี เปรียญธรรมห้าประโยค สังกัดวัดปัสนารังกาใหญ่ อำเภอพิมาย ลำดับที่แปด สามเณรสุภาส เคลือด เปรียญธรรมหกประโยค สังกัดวัดชัยศรีคณาราม อำเภอสีคิ้ว ลำดับที่เก้า พระมหาประวิตร เขมจิตโต เปรียญธรรมหกประโยค สังกัดวัดประมวลราษฎร์ อำเภอเมืองนครราชสีมา ลำดับที่สิบ พระมหาธีรพงศ์ ธีระวังโส เปรียญธรรมหกประโยค สังกัดวัดประมวลราษฎร์ อำเภอเมืองนครราชสีมา ลำดับที่สิบเอ็ด พระมหาพิเชษฐ์ มหิทธิโก เปรียญธรรมหกประโยค สังกัดวัดศาลา อำเภอพิมาย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ